ครับพบกันในช่วงที่สองนะครับท่านผู้ฟังครับ เราว่ากันในเรื่องเอ่อเรื่องการทำประชาพิจารณ์ การขยายถนนสี่เลนสายล้องกวางไปน่านนะครับ ท่านผู้ฟังที่รับรายการสัญญาณวิทยุนี้อยู่นะครับเพิ่งเปิดรับฟังก็คือรายการผู้ว่ามาแล้วนะครับดำเนินการโดยผมเสนีจิตรเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะครับ พูดถึงเรื่องการขยายถนนสี่เลนจากร้องกวางเป็นน่านน่านไปร้องกวาง นะครับขณะนี้เราก็มีงบประมาณอยู่หกร้อยล้านนะครับ หกร้อยล้านนี้เราจะมีการสร้างถนนสี่เลนนะครับ เป็นงบประมาณก่อสร้างถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่ง ตอนอำเภอร้องกวางไปน่านนะครับ ก็เป็นระยะทางที่ จากบริเวณอำเภอเวียงสาไป นะครับ จังหวัดน่านไปนะครับ ซึ่ง จะเป็นการก่อสร้าง ระบบทางหลวงที่มีประสิทธิภาพเพื่อรองรับ การขยายตัวของการจราจรที่เพิ่มขึ้นในอนาคตนะครับ บริเวณที่ก่อสร้างนี้เขาเรียกว่าตอนร้องกวางน่านนี่คือบริเวณกิโลเมตรที่บวกหกร้อย นะครับไปจนถึงกมสองสองเก้าบวก หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับแล้วก็กมที่สองสองเก้าบวกสี่ร้อยห้าสิบ ไปถึงกมสองร้อยสี่สิบเก้าบวกสองร้อยยี่สิบสี่นะครับเป็นมามาตรฐานทางชั้นพิเศษนะครับสี่ช่องจราจรสี่เลนนั่นเองนะครับ ในการก่อสร้างนี่นะครับเขาจะต้องมีการขยายไหลทาง นะครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ย การจะก่อสร้างตามกฎหมายเนี่ยนะครับเขาจะต้องมีการทำประชาพิจารณ์ คือรับฟังความคิดเห็นของประชาชน เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นภาคราชการภาคเอกชนภาคประชาชน ได้มีส่วนร่วมในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารเสนอแนะสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อโครงการนี้ตามกฎหมายนะครับเพื่อป้องกัน ไม่ให้มีความขัดแย้งที่เกิดขึ้น ถึงแม้ว่าถนนสายนี้เนี่ยนะครับคือการขยายถนนสี่เลนสายนี้เนี่ยจะทำในเขตทางก็ตาม คือคือปกติอย่างนี้ท่านผู้ฟังครับ ถนนทางหลวงเนี่ยเขาจะกันเขตทางไว้ไหลทางไว้ข้างละยี่สิบเมตร นะครับ ซึ่งเขาก็มีสิทธิ์นะครับที่จะขยาย ตามกฎหมายเดิมเนี่ยพอถึงเวลามีเงินมาก็สร้างเลย แต่ตามกฎหมายใหม่เนี่ย มีเงินมาก็ยังสร้างไม่ได้จะต้องไปให้ประชาชน รับฟังความคิดเห็นเสียก่อน ว่ามีความเห็นอย่างไรเช่นควรจะมีตรงไหนเพิ่มเติมไหม ถ้าเป็นถนนสี่เลนที่มีเกาะกลางถนนควรจะทำ เขาเรียกอะไรนะ ทำ ทาง แยกทาง เลี้ยวกลับทางยูเทิร์นตรงไหน ที่ปลอดภัยต้องฟังครับว่าประชาชนเขาเห็นอย่างไรนะครับตรงไหนจะปลอดภัยตรงไหนที่ ทำแล้วนะครับเป็นประโยชน์กับประชาชนควรจะสร้างทางแยกทางร่วมขึ้นมา หลายท่านบอกว่าแหม อยากจะไปแสดงความคิดเห็นเหลือเกินนะครับอันนี้เป็นประโยชน์นะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับท่านผู้ฟังครับ ไอ้ไหลทางที่ว่าเนี่ยแม้ว่าจะเป็นเขตทางก็ตาม นะครับมันก็มีต้นไม้เกิดขึ้น นะครับต้นไม้ขึ้นระหว่างข้างทางเนี่ย มันก็มีทั้งไม้สักไม้มีค่าต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นต้องไปดูกันนะครับว่า เมื่อจะมีการก่อสร้างเป็นถนนสี่เลนแล้วเนี่ย มันจะมีต้นไม้กี่ต้นนะครับ แล้วการตัดต้นไม้เนี่ย เป็นต้นไม้อยู่ในเขตทางก็ตาม นะครับต้องไปช่วยกันคิดกันเห็นนะครับว่า ต้นไม้เหล่านี้นะครับมันเป็นต้นไม้ที่มีประโยชน์ทั้งสิ้นเท่าที่ผมทราบถนนที่จะขยายสี่เลนร่องกวางน่านเนี่ยนะครับ ก็จะมีต้นสักอยู่บ้าง นะครับซึ่งตามกฎหมายเนี่ยต้นไม้เหล่านี้เนี่ยนะครับ จะต้อง มีการดำเนินการให้ถูกต้องก็คือจะต้องให้องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ เข้ามาตัดไป แล้วก็ออกไปประมูลไปขาย นะครับเพราะนั้นต้องตัดอยู่ในเขตทางเท่านั้นนะครับเกินกว่าเขตทางไม่ได้เคยมีเรื่องมาแล้วครับถนนขึ้นเขาใหญ่ท่านผู้ฟังเคยติดตาม ตามหน้าหนังสือพิมพ์นะครับจะเห็นชาวบ้านออกมาคัดค้านการตัดต้นไม้อะไรต่างๆเหล่านี้ นะครับทางขึ้นเขาใหญ่แต่โครงการนี้นะครับก็คิดว่าการร่วมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเนี่ยนะครับก็จะเป็นส่วนที่ดีนะครับ โดยหลักการแล้วเนี่ยนะครับพื้นที่ระหว่างไหลทางเนี่ยถึงจะมีต้นไม้ต่างๆเราก็มอบให้องค์การป่าไม้หรือที่ชาวบ้านเรียกกันย่อๆออปเนี่ยนะครับ เป็นคนไปดำเนินการนะครับเพราะฉะนั้น โครงการนี้เขาจะมีการทำประชาพิจารณ์โดยผมจะไปร่วมรับฟังความคิดเห็นด้วยนะครับก็จะมีการ ประชุมรับฟังความคิดเห็น กันในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาที่ห้องทิวลิปโรงแรมซิตี้พาร์คตำบลดู่ใต้อำเภอเมืองน่านนะครับ ก็หากพี่น้องประชาชนฟังอยู่นะครับและคิดว่ามีผลกระทบ หรือว่าอยากจะให้เขาปรับปรุงไหลทางตรงไหนยังไง อยากจะแสดงความคิดความเห็นต่อการก่อสร้างอะไรถนนสายร่องกวางน่านเนี่ยนะครับไปคิดไปเห็นกันได้ถือว่าเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญเป็นสิทธิทางการเมืองนะครับที่ประชาชน ผู้มีส่วนได้เสียนะครับจะได้เสนอแนะกันนะครับก็ขอก็ขอให้ไปประชุมกันเยอะๆนะครับจะได้รับฟังกันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของถนนสายสำคัญคือร่องกวางน่านเราก็จะมีการขยายถึงสองขยักด้วยกันนะครับก็คือส่วนหนึ่งแล้วก็ในปีต่อไปก็จะให้ครบ นะครับเอาวงวงเงินงบประมาณก็เยอะนะครับ ถึงหกร้อยล้านบาทนะครับท่านผู้ฟังครับ ไปเรื่องความเป็นอยู่ของประชาชนกันบ้างนะครับท่านผู้ฟังครับ มันมีโครงการอันหนึ่งครับหลายท่านก็สนใจและก็ติดตามเรื่องนี้กันอยู่ ก็คือโครงการที่เรียกว่าโครงการชุมชนพอเพียงหรือโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อยกระดับชุมชน ถ้าพูดอย่างนี้ก็ค่อนข้างจะเข้าใจยากแต่ถ้าบอกว่าเป็นโครงการ เอส เอ็ม แอล คือหมู่บ้านขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ จะเข้าใจ นะครับ รัฐบาลยุค หลายยุคหลายสมัยก็พยายามนะครับที่จะ เอาเงินไปให้หมู่บ้านนะครับก็จะมีการแบ่งระดับหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านขนาดเล็ก เขาเรียกว่า S นะครับขนาดเล็กก็หมู่บ้านและ S นะครับเล็กขนาดกลางก็ M นะครับขนาดใหญ่ก็ L ก็เรียกว่า ขนาดเล็กกลางใหญ่นะครับ หมู่บ้านในแต่ละขนาดนี้เขาก็จะมีเงินครับมีเงินไปให้นะครับ หมู่บ้านขนาดเล็กก็ สามแสนหมู่บ้านขนาดกลางก็สี่ สามแสนห้าถึงสี่แสนหมู่บ้านขนาดใหญ่ก็ห้าแสนอะไรอย่างนี้นะครับเป็นต้นนะครับก็แล้วแต่โครงการที่จะทำไป ต่อมาก็เปลี่ยนชื่อนะครับเป็นโครงการจาก เอส เอ็ม แอล ก็มาเปลี่ยนชื่ออีก นะครับถ้าจำไม่ผิดก็เป็นการ เป็นโครงการเพิ่ม ประสิทธิภาพหมู่บ้านนะครับพอปัจจุบันนี้ ก็มาเปลี่ยนชื่อใหม่ครับ ใช้ชื่อว่าโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อยกระดับชุมชนนะครับที่เรียกกันติดปากว่าชุมชนพอเพียง จริงๆก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับแต่เปลี่ยนแต่ชื่อก็คือเอาเงินไปให้ แต่เอาเงินจะไม่ให้นั้นท่านจะต้องทำโครงการ โครงการนี้ จะมุ่งเน้นไปในเรื่องของคุณภาพชีวิต นะครับเช่นไปเสริมในเรื่อง อาชีพนะครับไปส่งเสริมในการจัดตั้งกลุ่ม ไปดูในเรื่องสิ่งแวดล้อมปลูกป่า นะครับไปดูในเรื่องของคุณภาพชีวิต ในเรื่องของปัจจัยการผลิต หรือในเรื่องของการทำการตลาดเพิ่มขีดความสามารถสินค้าในหมู่บ้านระดับรากหญ้า อย่างนี้เป็นต้นครับ เท่าที่ดำเนินการมานี่นะครับแหมเรื่องหมู่บ้านชุมชนนี่ บางครั้ง หมู่บ้านชุมชนก็มีมติ ไปอีกอย่างหนึ่งคืออยากจะได้เช่น บางหมู่บ้านแหมว่าอยากจะได้ วัวไปเลี้ยง บางหมู่บ้านก็บอกว่าเอาประปา หมู่บ้านนะครับ พอส่งมาที่จังหวัดจังหวัดบอกไม่ตรงกับกรอบ นะครับก็ต้องไปทบทวนกันใหม่ นะครับ ก็ต้อง ไปหาวิธีการให้มันเป็นประโยชน์นะครับ ให้มันตรงกับวัตถุประสงค์ นะครับเพื่อเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ลดต้นทุนอะไรต่างๆเหล่านี้ นะครับเพิ่มมูลค่าของสินค้า นะครับ ทีนี้ จะต้องเริ่มมาจากประชาชนครับต้องทำประชาพิจารณ์กันเหมือนกับที่ผมเรียนท่านนะครับว่า โครงการถนนทางหลวงก็ทำประชาพิจารณ์ โครงการ เศรษฐกิจพอเพียงเพื่อยกระดับชุมชนก็ทำประชาพิจารณ์ประชุมกันนะครับประชุมหารือกัน ที่จังหวัดน่านเราเนี่ยมีชุมชนทั้งหมดนะครับเป็นหมู่บ้านชุมชนทั้งหมดเก้าร้อยสามสิบแปดแห่ง นะครับ อนุมัติไปแล้วเนี่ยนะครับห้าร้อยสามแห่ง นะครับ ก็ยังค้างอีกประมาณเกือบ สองถึงสามร้อย โครงการชุมชนนะครับ เงินที่อนุมัติไปแล้วก็หนึ่งร้อยสามสิบห้าล้าน ทีนี้ปัญหาส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นที่พี่น้องประชาชนมักจะ ไม่เข้าใจนะครับในเรื่องของการ ทำประชาพิจารณ์หรือการประชุมปรึกษาหารือกันเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็เกิดจากการที่ หลักเกณฑ์ในการคัดเลือกโครงการ จริงๆแล้วหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกโครงการคือจะต้องสอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรครับ เศรษฐกิจพอเพียงก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตและความเป็นอยู่ครับ นะครับชีวิตความเป็นอยู่เช่น ในเรื่องของ